โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในถ้ำแล้วนะคะ โอ้โห โอ้โห ดูสิคะ ตรงนี้ โอ้โห เพชรเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกับ Treeland นะคะ ใน part ที่ 4 นั่นเองนะคะ วันนี้นิวกับเหมียวชาร์กนะคะ ก็จะมาอยู่ในดินแดนผลไม้ แล้วก็ต้นไม้นานาพันธุ์นั่นเองนะคะ <laughs> ก็จะเห็นว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันนั่นเอง นิวชอบตอนกลางวันของ เมืองแห่งนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากๆ แต่ว่า มันจะมีความที่แบบมืดไวนะคะ แป๊บเดียวเนี่ยเมืองแห่งนี้ก็มืดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ นิวก็จะมีภารกิจ เอาเฮ้ย ทำไมรถมันเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> ดูดิ ล้อขึ้นไปอยู่บน โอ้โห บนกระบะของเรานะคะ ภารกิจในวันนี้ของนิวนะคะ นั่นคือการ ไปตามหาเพชรนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวขอเอารถออกมาใหม่ก่อนแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เราเอารถออกมาใหม่แล้วนะคะ เหมือนรถเราไม่สมประกอบยังไงชอบกลนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นิวก็จะไปทำการหาเพชรนะคะ ในถ้ำนั่นเองนะคะ ก็เราจะไปขุดเพชรกันแล้วก็นำเพชรนะคะของเราเนี่ยมาขายนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ นิวก็จะไปทำการ หาแร่กันดีกว่านะคะ หาเพชรนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขี่ไปที่ถ้ำกันเลยดีกว่านะ แต่ว่าพวกเพชรนะคะ มันจะเกิดกันตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ เราเนี่ยก็ต้องไปหากันตอนกลางคืน แต่ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวนิวขอ ขี่รถนะคะ ไปแถวๆถ้ำก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าขี่ไปตอนกลางวันเนี่ยดีละไปเผชิญกับความมืดนั่นเองนะคะ เราก็จะขี่ไปกันในตอนกลางวันกันนั่น ตอนนี้ก็ขี่รถไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไปเจอผลไม้อะไรระหว่างทางนะคะ ก็เก็บไปเลยแล้วกัน แต่ว่าพวกบลูเบอรี่นะคะ เมื่อกี้นิวก็ได้ไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดไปเจอผลไม้อะไรที่นิวยังไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะขนกลับมานั่นเอง อย่างแตงโมนะคะ โอ้โห มากี่เที่ยวกี่เที่ยวนะคะ ก็ไม่เคยเจอเลยนะคะ แตงโมนะคะ รถของเราเนี่ยซื้อมาในราคาที่ถูกเหลือเกินนะคะ เพราะความถูกเนี่ยนะคะมันเลยกลายทำให้เราเนี่ย <laughs> ไปไหนมาไหนลำบากมากๆเลยนะคะ มีความ speed แค่ 25 กิโลเมตร ต่อ 100 เมตร <laughs> เท่านั้นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวนิวกับเหมียวชาร์กเนี่ยจะไปที่ถ้ำกันนะคะ ตอนนี้เราขอหาก่อนแล้วกันว่าถ้ำมันอยู่ไหนนะคะ โอ้รู้สึกว่าระหว่างทางนะคะ เราจะเจอต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ไปดูว่ามันคือต้นอะไรล่ะคะเนี่ย โอ้ มีลูกด้วยนะคะ เฮ้ยพี่นิวฮะต้นอะไรล่ะคะเนี่ย มันเหมือนจะเป็นโอ้ เป็นลูกแพรนั่นเองนะคะ นี่ค่ะลองเก็บมาดูนะคะว่าเจ้าลูกนี้นะคะ มันจะราคาเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ยแต่รู้สึกว่าจะขนไปได้ไม่เยอะเลยนะคะเนี่ยเพราะเราต้องไปเก็บเพชรอีกนะคะโอ้โหดูสิมันคือลูกแพรนั่นเองนะคะ เก็บไปสักประมาณ5ลูกก็พอนะคะ เผื่อแบบว่าเราจะเอาเพชรของเราเนี่ยไปขายด้วยนะคะ โอเคเพราะว่ารถของเราเนี่ย รับน้ำหนักได้แค่125กิโลเท่านั้นเองน้อยมากๆเลยนะคะโอ้โหโอเคค่ะตอนนี้ก็3ลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวขออีกสัก2ลูกก็พอนะคะ โอเคค่ะ4ลูกนะคะช่วยเฮ้ยหลดลงไหมลงไหมโอ้โหอีกนิดนึงก็จะลงแล้วเนี่ยเอาให้ลงสิโอเคต้องมาเก็บให้ลงนะคะเมื่อกี้มามินเมอยู่ตรงหลังกระบะนะคะโอเคอีกแค่ลูกเดียวก็พอนะคะ เก็บเยอะไปเดี๋ยวเราจะไม่มีที่เก็บเพชรนั่นเองนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ถ้ำกันนะคะโอ้โห ตอนนี้ก็แม่ มืดแล้วนะคะ มองไม่เห็นทางเลยนะคะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปที่ถ้ำกันดีกว่าค่ะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในถ้ำแล้วนะคะ โอ้โห โอ้โหดูสิคะตรงนี้ โอ้โหเพชรเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยโอ้โห แสดงว่าเพชรนี่มันเกิดกลางคืนจริงๆด้วยนะคะมีหลายสีมากๆเลยนะคะมีทั้งสีแดงนะคะโอ้โห สีเขียวนะคะแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองแต่ว่ารู้สึกว่าแต่ละสีเนี่ยจะมูลค่าแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะอ๋อ รู้สึกว่าอันใหญ่ๆที่เราเห็นนะคะมันเป็นแค่อันที่ประดับนั่นเองนะคะแต่ว่าอันที่เราจะเก็บได้จริงๆนะคะจะเป็นอันเล็กอย่างนี้นะคะอันเล็กแบบนี้คือเราเก็บได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นอันใหญ่ๆเนี่ยคือเอาเฮ้ยโอเคค่ะตอนนี้นะคะมันก็สว่างแล้วนะคะทำให้นิวเนี่ยเข้าไปเก็บเพชรไม่ได้นะคะคือเข้าไปในถ้ำได้นะคะแล้วก็เพชรปรากฏขึ้นมาแต่ว่าประเด็นคือเราเนี่ยหยิบเพชรไม่ได้เพราะว่ามันสว่างแล้วนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะมาซื้อทอร์ชกันนั่นเองนะคะ ทอร์ชเนี่ยก็คืออันที่เป็นไฟนั่นเองค่ะแปลว่าเป็นคบเพลิงนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวมาซื้อกันเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวซื้อสัก มาซื้อได้แค่อันเดียวเหรอเราขอซื้ออีกอันนึงได้ไหมอ่ะโอเคเผื่อไว้นะคะก็ซื้อสัก2อันดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำกันดีกว่านะคะก็ต้องถือแบบพวกทอร์ชไปด้วยนะคะเพราะว่าในถ้ำนี่มืดมากเลยนะคะโอ้โหดูสิคะยิ่งเราเดินเข้ามาเนี่ยยิ่งมืดไปกันใหญ่เลยนะคะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะเอา เพชรนะคะไปขายกันนะคะก็รอให้มันมืดกว่านี้หน่อยแล้วกันนะเพราะว่า เมื่อกี้นิวไปหยิบมามันหยิบไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวกับที่ว่ามันสว่างหรือเปล่านะคะโอ้โหรู้สึกว่าทอร์ชของเรานะคะจะมีเปอร์เซ็นต์ในการดับด้วยนะคะเนี่ย ดีนะคะที่เอามา2อันนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาหาเพชรกันนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่เห็นเพชรเลยนะคะโอ้รู้สึกว่าเราจะเจอทอร์ชสีแดงแล้วนะคะ ว้าวเจอสีแดงด้วยนะคะเก็บเลยช่วยโอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปที่หลังรถของเรากันนะคะโอ้รู้สึกว่าตอนนี้รถเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวช้าเราจอดรถไปไหนอะอยู่แถวนี้ค่ะพี่นิวโอเคตอนนี้นะคะโอเค ใส่เข้าไปช่วยโอ้โหรู้สึกว่าเพชรก้อนหนึ่งนะคะน้ำหนักก็เยอะเหมือนกันอุ้ยเจอเพชรสีเขียวด้วยนะคะเก็บขึ้นมาเลยโอเค ว้าวตอนนี้นิวอยากได้ให้มันครบ3สีนะคะแต่ว่า ไม่รู้ว่าสีน้ำเงินจะมีโผล่ออกมาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราได้สีแดงกับสีเขียวมาแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ว่าก้อนนี้ไม่น่าใช่นะก้อนนี้มันใหญ่เกินไปนะคะ ตอนนี้นิวอยากได้สีน้ำเงินนะคะแต่ว่า แม่รู้สึกว่าสีน้ำเงินจะเป็นอะไรที่หายากนะน่าจะมีมูลค่าน่าดูนะคะ รู้สึกว่าแต่ละก้อนเนี่ยมันจะราคาไม่เท่ากันนั่นเองโอเคตอนนี้เราก็สอดส่องไปเรื่อยๆก่อนนะคะอุ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ทอร์ชของเราจะหมดแล้วนะคะ อุ้ยสงสัยว่าต้องเปลี่ยนอันแล้วแหละทอร์ชเมนทอร์ช โอเคขึ้นไปก่อน ข้างบนจะมีไหมเนี่ย สีน้ำเงินอุ้ยอันนั้นใช่หรือเปล่าอ่ะมันก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ เอ๊ะรู้สึกว่าจะเป็นก้อนใหญ่นะคะไม่ใช่เราเจออีกแล้วนะคะสีแดงตรงนี้โอเค เก็บสีแดงก็ได้นะคะก็ แหมรู้สึกว่าสีน้ำเงินนี่จะหายากน่าดูเลยนะคะ ไม่เป็นไรแล้วก็เอา สีแดงกับสีเขียวไว้ก็ได้นะคะอุ้ยตรงนู้นเราเจอสีเขียวอีกแล้วนะคะ นี่สีเขียวสีเขียว สีเขียวจงเจริญโอ้โหไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปอะจืบ เอาหยิบสิหยิบหยิบได้ไหมเนี่ยหยิบถึงไหมเนี่ยอะจืบโอเคหยิบได้เรียบร้อย แม่ อยากได้สีน้ำเงินนะแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะโอเคเอาไปใส่รถกันเลยจ้วบอุ้ยตอนนี้รถเรามันจะเต็มแล้วนะคะก็เหลืออีกประมาณ25แบกได้อีก25โลเท่านั้นโอเคเอาสีแดงกลับก็ได้นะคะ แม่เสียดายเหลือเกินนะคะแบบ เพราะว่าแบบ อุ้ยเกินมานิดนึงนะเนี่ย เอาอะไรออกดีอ่ะโหตายแล้วเกินมาอันเดียวเอาลูกแพรออกสักอันได้ไหม โอเคเดี๋ยวเอาลูกแพรออกแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะเน้นเพชรแล้วกันนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอเอาลูกแพรออกสักอันหนึ่งแล้วกันนะ โยนไปโยนทิ้งไปโอเค ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะน้ำหนักรถเราโอ้โหนิวรู้สึกว่ามันใกล้จะเช้าแล้วนะคะรู้สึกว่าเพชรเนี่ยมันเริ่มหาไม่เจอแล้วนะคะก็ โอเคเดี๋ยวเราจะกลับกันนะคะ กลับไปที่ร้านค้าแล้วก็ลองไปขายเพชรดูนะคะว่าเพชรเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นั่นเองโอเคกลับบ้านกันดีกว่านะคะตอนนี้มันก็ใกล้จะสว่างแล้วนะคะ ประเด็นคือเราเนี่ยไม่เจอเพชรสีน้ำเงินนะคะก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะคะว่ามีหรือเปล่านะคะเพชรสีน้ำเงินนะคะ โอเคตอนนี้เราก็จะกลับกันไปที่ร้านค้านะคะ เพื่อที่จะไปขายเพชรนั่นเองโอ้โหออกมาก็เกือบเช้าแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห ท้องฟ้าสว่างสวยขึ้นมาทันใดนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ร้านค้าของเรากันเลยพี่นิวฮะจะจุดไฟทำไมล่ะฮะมันเช้าแล้วนะฮะเปลืองไฟฮะพี่นิวโอเคโอเคเหมียวชักพี่ดับไฟก่อนแล้วกันนะ โอเคค่ะไหนๆก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะก็ดับไฟก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะเปลืองทอร์ชไปมากกว่านี้นะ ทอร์ชนี่มีประโยชน์นะคะเราเนี่ยสามารถเอาไปหาผลไม้ตอนกลางคืนได้นะคะ อย่างพวกแตงโมชัยโยโหหิ้วเนี่ยที่นิวแบบ ไม่เคยเจอสักทีเนี่ยไอ้แตงโมเนี่ยโอ้โหเล่นมาหลาย episode แล้วนะคะแตงโมเนี่ยแบบไม่เคยเก็บได้สักลูกนะคะ โอเคเดี๋ยวค่อยขับลงไปนะถ้าเกิดร่วงลงไปนี่คือแบบต้องไปเก็บใหม่เลยนะคะเนี่ย รถเรายิ่งสมประกอบอยู่นะคะคุณผู้ชม โอเคค่อยๆลงไป ค่อยๆลงไป โอเคข้างหน้าก็จะเป็นร้านค้าของเรานั่นเอง เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อนแล้วกันนะ ที่จอดรถอยู่นะให้ออกมีคนเก็บแอปเปิลอยู่นะคะตอนนี้โอ้โหลงไปในถังเลยทีเดียว โอเคถึงร้านค้าของเราแล้วยูฮู จึ๊บโอเคเดี๋ยวขอจอดดีๆให้มันงามๆหน่อยแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องโดนตำรวจจับนะคะตอนนี้โอเคโอเค ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเอ้ยจื้อจื้อโอเคอุ้ยอุ้ย อ่ะเบี้ยวหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรโอเคเรียบร้อยโอเคค่ะเดี๋ยวนิวก็จะมาทำการขายลูกแพรก่อนแล้วกันนะคะรู้สึกว่าลูกแพรของนิวเนี่ยจะมีประมาณ3ลูกนะคะเพราะว่ามันหล่นอยู่ในถ้ำ2ลูก โอ้สว่างจ้าเลยมาทำการรวมผลไม้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาโอเครวมกันเลยรวมกันแค่3ลูกนี่แหละรวมกันนะคะมาดูว่าลูกแพรของเราเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมันจะได้ตกประมาณราคาเท่าไหร่โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาลูกแพรไปขายกันนะคะ หยิบขึ้นมาจุ๊บโอเคไป โยนไปเลยจุ๊บโอ้ สวัสดีคุณทีแลนสวัสดีครับคุณนิววันนี้มาขายผลไม้อะไรนะครับอ๋อวันนี้นิวมาขายลูกแพรนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวจะมีเพชรมาขายด้วยนะคะคุณทีแลนโอ้โหยินดีครับคุณนิวมาเลยครับเดี๋ยวผมคิดเงินให้นะครับว่าลูกแพรเนี่ยราคาลูกละเท่าไหร่ขอบคุณค่ะคุณทีแลนโอเคค่ะเราก็มาคิดเงินเลยนะคะว่าไอ้ลูกแพรเนี่ยมันจะราคาสูงหรือเปล่านะ โอเคกำลังคิดนะคำนวณโอ้ตกลูกละ7 บาทนั่นเองนะคะเราได้มา3ลูก7 3 21 บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่นะราคาดีอยู่นะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอาเพชรนะคะมาขายกันดีกว่าเพชรนี่มันสามารถรวมได้หรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าจะเก็บสีแดงมามากกว่าสีเขียวนะคะก็เดี๋ยวลอง รวมกันสิโอ้รวมกันได้ด้วยนะคะเพชร โอเคสวยงาม ตะเด ปึกโอ้โห โอ้โห พี่นิวฮะจะยกไหวไหมฮะเนี่ยไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วเหมียวชาร์กโอเคค่ะเราก็หยิบขึ้นมานะคะ นี่มันอภิมหึมามหาเพชรเลยนะเนี่ยโอเคค่ะเดี๋ยวจะเอาเพชรไปขายกันนะคะดูว่าราคาเท่าไหร่นะ มาเลย คุณทีแลนด์คิดราคาเพชรให้หน่อยสิโอเคได้ครับผม โอเคค่ะก็มาดูว่าเพชรมันจะราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้เพชรสีแดงนะคะโอ้ อันนึงนะคะตกอันละ23 บาทโอ้โห3อันก็รวมเป็น69นะคะแสดงว่าเพชรเนี่ยมีมูลค่ามากกว่านะคะมากกว่าผลไม้อีกนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอันสีเขียวนะคะว่าสีเขียวเนี่ยมันจะราคาเท่าสีแดงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะมารวมกันนะคะสีเขียวนี่นิวได้มาแค่2อันนะคะ เพราะว่าสีแดงมันงอกมามากกว่า <laughs> แต่ว่าดูแล้วมันคงจะใหญ่เหมือนกันแหละพอรวมกัน โอ้โหใหญ่เหมือนกันเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวเราจะเอาสีเขียวนะคะ ไปขายดูนะคะว่าได้เท่าไหร่เมื่อกี้สีแดงอันละ23 บาทใช่ไหมโอเค สีเขียวจะเท่าไหร่มาดูกัน โอเคคิดเงินเลยคุณทีแรนโอเคครับ โอเคเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยโอ้โห สีเขียวนะคะมีมูลค่ามากกว่านะคะ2 บาทด้วยกัน <laughs> สีเขียวเนี่ย25 บาทนะคะ2อันก็50 บาทโอ้โห เจ๋งมากๆเลยนะคะแม่รู้งี้เก็บเพชรมาขายแทนผลไม้ก็ดีกว่านะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านของเรากันดูนะคะว่าสามารถต่อเติมอะไรได้อีกนะคะไปเลยโอเคตอนนี้นิวก็มาอยู่ที่บ้านของนิวแล้วนะคะโอ้โหตู้เซฟของเรานะคะ ได้เงินเหรียญทองมาต้อง400แน่ตอนนี้มีทั้งหมด800โกนะคะ เดี๋ยวไปดูว่า ตอนนี้มันสามารถต่อเติมอะไรได้บ้างล่ะคะเนี่ย รู้สึกว่าได้เพชรมาไม่รู้ว่าเพชรมันจะช่วยทำให้เราเนี่ย ต่อเติมอะไรได้อีกหรือเปล่านะตอนนี้นิวสร้างบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะเป็นชั้นที่ 3นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาต่อเติมภายในห้องกันดูดีกว่านะคะว่าจะต่อเติมอะไรได้บ้างนะคะอันนี้มันคืออะไรเนี่ย Firefly เดี๋ยวลองวางดูนะคะวางไว้มุมห้องแล้วกันนะคะจึ๊บอะไรอ่ะอ๋อรู้แล้วค่ะมันคือไฟบินนั่นเองนะคะที่อยู่ในขวดโหลนะคะมันทำให้ห้องของเราเนี่ยสว่างนั่นเองนะคะ เจ๋งมากเอ้ยอะไรเนี่ยไฟบิน เฮ้ยเจ๋งอะแบบมีไฟบินด้วยนะคะโอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นเดี๋ยวนะ มันจะมีโคมไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ เอาไว้ปักตรงชานระเบียงเพื่อให้บ้านของเราสว่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวนิว ตอนนี้นิวซื้อมา1อันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวางกัน นี่ค่ะวางไว้บนตรงชานระเบียงได้เลยนะคะ นี่ ทำให้บ้านของเราเนี่ยสว่างสดใสขึ้นมาทันทีนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะมันมีปืนใหญ่ด้วยเหรอ เดี๋ยวขอไปสร้างข้างบนดีกว่านะคะ โอเค มันจะมีชานระเบียงปืนใหญ่ด้วยนะ เมื่อกี้นิวเห็นอยู่มันซื้อได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ ด้านหน้าเลยดีกว่านะ นี่ค่ะ ประมาณ200เหรียญนั่นเอง โอเค จัดไป ได้มาแล้วนะคะหนึ่ง วางเลยค่ะ ทำการวางเลย นี่ โอเค มาแล้วนะคะ ปืนใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้ โอ้โห สามารถยิงได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ เฮ้ย ยิงได้ด้วยอ่ะ ดูดิ ใช่ไหมอ่ะ โอ้ยิงได้ด้วย โอ้โห เฮ้ยเจ๋งมากเลยนะคะ มันสามารถยิงเราออกมาจากตัวบ้านได้ด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องเดินให้เมื่อยเลยนะคะ เอาเฮ้ย แล้วลุกยังไงเนี่ย เอาเฮ้ย ลุกไม่ขึ้นเลยไปปืนใหญ่กันใหม่นะ โอ้โห เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า ยิงไปเลย กดยิงใช่ไหม โอ้โห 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 เจ๋งมากๆอะโอ้โห ยิงเรามาไกลมากนะคะคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวว่าคือยิงจากตรงนู้นอะมาจนถึงแบบว่าร้านค้าเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วนะคะ วันนี้แหมก็จบไปอีกหนึ่งวันนะคะ กับการภารกิจหาเพชรนั่นเองนะคะ แล้วก็มาต่อเติมบ้านนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ได้มาโอ้โห ใน part นี้นะคะของ Treeland นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ย เราจะมาเก็บผลไม้อย่างอื่นกันนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่หายากมากๆเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันนะคะ แล้วก็จะมาซื้อรถคันใหม่กันนะคะ โอเค ถ้าเกิดใครอยากดู part ต่อไปนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกพี่นิวด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้มีแรงหรือว่ากำลังใจในการสร้าง part ต่อไปนั่นเอง วันนี้นิวกับเหมียวช้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ part หน้าของ Treeland นะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ